สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วใน PenaTow นะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปเราจะไปเกาะล้านกันนะครับผม
เกาะล้าน
โดยที่ไฮไลท์ของวันนี้ก็จะเป็นงานแต่งของ
งานแต่ง การิน
การิน การินเขาเป็นคน cast เกมนะครับผม
แคสเกต แล้วงานเช้ามากตอนนี้เรามาถึงกันประมาณหกโมงครึ่ง ไม่รู้จะทันเรือรอบแรกไหม <laughs> รอบแรกเจ็ดโมง
ใช่ ก็เจอกันนะครับการิน ตอนนี้เขาไม่ขายตัวแล้วเขาบอกว่า
อะไรวะ
ให้รีบวิ่ง
ให้ไปซื้อที่นู่นเจ็ดโมงเขาไม่เลท ไม่เข้าใจ
นี่ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลยนะ
เออดินี่เขาพลุงพลังหมดแล้ว
คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็ถึงเกาะล้านแล้วนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ คือค่าเรือข้ามมาท่าหน้าบ้านสามสิบบาทคนละนะคะ
ค่าเรือเท่าไหร่ คนละสามสิบบาท
ใช่ถ้าสปีดโบ๊ทตกคนละสองร้อยมอไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้
มอไซค์เช่า
สามร้อยต่อวัน ถ้าค้างคืนสี่ร้อย
ถ้าค้างคืนสี่ร้อยคืนตอนเที่ยงน้ำมันเต็มถัง
ตอนนี้มันบอกโทรไปหามาแล้วบอกว่าแปดโมงออกมา
ไปเดี๋ยวเจอกัน
แล้วตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงได้ยินไหมครับ
โฮฮิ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 โฮ
อ่ามีเสียงฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหา มันต้องเป็นขบวนของการินแน่นอน เคซี
ก็
เอช
เขาอาจจะแต่งหลายคนก็ได้นะ
ไม่แต่งพร้อมกันหลายๆคนหรอก ไปเลย เดินไปดูกัน
แล้วต้องคือต้องถือของแบบนี้ไปแล้วก็อยู่ในขบวนเหรอ
ใช่ แล้วก็เต้นไปด้วย เดี๋ยวต้องซ้อมเต้นดิ
พูดไม่ออก พูดไม่ออก
เหน่อทำไมต้องเหน่อ
เบอร์
เอาเร็วแนะนำตัวมาจากใครมาจากไหน
อ่าสวัสดีครับชื่อชื่อการินครับผมมามาจากพิโลกฮะ
อยู่ช่องอะไรอยู่ช่องอะไร
อ่า channel หนึ่งสี่หนึ่งสองครับผมอ่าอย่าลืม subscribe ครับ บ๊ายบาย
ไม่บอกก็
ไปละ ไม่มา
มีก็มาเออ
อ่าเออมิกไม่ยอมมาติดสอบ
ทดสอบ
ครับผม
นี่นะคะสภาพเจ้าบ่าว
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอยากนอน
ตัวเลย
ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะฮะ เนื่องจากรองเท้า
กำลังโดนแซว
รองเท้าไม่โคตร
ที่เห็นไปตอนแรกเออ
ใช่โคตรเหมาะเลย โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเบิร์ดเบิร์ด แล้ว
เบอร์เบอร์เลยเนี่ยมีแต่เสียงนกนะ
ใช่ เป็นธรรมชาติมาก เดี๋ยวเราเก็บของในห้องพักแล้วก็นอนเนาะ นอนสักพักหนึ่ง
ไม่ควรอาบน้ำมากเลย
แล้วก็
เหงื่อนี่แบบ
เดี๋ยวไปเที่ยวข้างนอกต่อไหม เป็นยังไงบ้าง
อืมไปเที่ยวกัน
แล้วขณะนี้ก็เป็นเวลา
บ่ายโมงครึ่งไม่แล้วอะ
บ่ายโมงครึ่งแล้วนะฮะ เราจะไปหาอะไรกินกัน เลยไปรถคันนี้ รถคู่ใจ โดยวินมอไซค์คนนี้ ถ่ายวิดีโอ
อ้าว แล้วก็ไม่บอกให้ยืนเก๊กอยู่ตั้งนาน นี่ก็เป็นหินโสโครกที่หาดตายายนะคะ มุมถ่ายรูปของใครหลายๆคน ดูวิวสิพระอาทิตย์กำลังจะตกหรือเปล่า นี่สี่โมงครึ่งใกล้ตกยัง
เราก็บ้าร้อนขนาดนี้
<laughs> ไปหาดอื่นกัน ไปปะ ขอเรียกชื่อหาดนี้ว่าหาดวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายมากอะ
เออแม่งวุ่นวายจริง คนแม่งเยอะชิบหาย
คนเยอะมาก
วุ่นวาย
ไปแล้วหาดวุ่นวาย ไม่รู้ชื่อหาดอะไร ไม่มองหาชื่อหาดดิมีปะ
หาดวุ่นวาย หาดวุ่นวาย you know
หาดอะไรอะถามดี
หาดวุ่นวาย ตาแหวนไง
ใช่หรอ
เออ ก็บอกขับมาตาแหวนจะไปหาดไหนอะไม่หลงหรอก
โหดูแสงมันย้อนดิ บ๊ายบาย บอกแล้วหาดวุ่นวาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ แต่กลัวแสงหมดก็เลยถ่ายจบไว้เท่านี้ก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แบบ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 ถ้าเกิดชอบลืม <laughs> เอาใหม่ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กดติดตามกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไป วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย หมาเห่า ดีนะแถวนี้ไม่มีคน
เอ้ยตาย
<laughs> ดีนะแถวนี้คนอยู่ไม่เยอะแล้วเนี่ย
อย่างแมวมั่ง
เอ้ย ว้าวโด เร มี <laughs> อู อูฟา ซอนลาทีโด อะไรเขาถ่ายแต่หน้าเขาเหรอเนี่ย
นะ
ไม่ได้ถ่ายนี่เหรอ
เห็น
ฮัลโหล ฮัลโหล
พูดเหมือนเปิดเกมนี่
สวัสดี ผม เฮ้ยกี่จะได้อยู่เลยเนี่ย อ้า ร้องเป็นเพลงได้เปล่าวะ
ได้แล้วแต่มึงเลย
แล้วที่เห่าเสียงหมา
<laughs> ไม่เขินใช่ไหมสัตว์ โอ้ยได้อยู่มีความฮิตในตัวนั้นเนี่ยเฮ้ยจริงๆก็เหมือนเราพูดทั่วไปแม่งก็ เออเออ
ห้ามหยุดนะ
เออเออเอา เฮ้ยเอาใหม่ก็ได้สูงสุดแต้มแต้มเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
โอ๊ยกูเหนื่อย